มาเลยจ้ะ ตำส้มตำ ตำให้ดี ตำให้ดี ก็บ่แซ่บพี่น้อง มาเด้อ ตำบักหุ่ง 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 ส้มตำยั่วๆ โอ้ย แต่บักพริกเป็นคือจั่งสิเข้าตาอยู่นะ บ่ไหว บักพริกสิเข้าตา เข้าอีหลี อันนี้เรื่องจริง บ่แม่นคอนเทนต์ แหลกไป ใกล้แล้ว ได้แล้ว โอเค เอาออกได้ โอ้ย เรื่องจริงพี่น้อง บ่แม่นคอนเทนต์ มาสูบปลา บัดนี้หิว หิวกับเขาเจ้าไปหาปลาเบิด บ่มีผู้อยู่ บัดนี้สิลอยกินตำบักหุ่งผู้เดียวจ้ะ บักหุ่งมันก็ฝานไว้ให้ ข้าวปุ้นก็มีพี่น้อง ข้าวปุ้นก็มี ข้าวปุ้น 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 โอ้ย ใส่ลงไปหมดเลย นี่มันบักกอก ก็บักกอกสิใส่นี่ เราบ่ใส่ดอก แต่บักเขือเขือนี่แหละ นี่ มะเขือเทศ มะเขือเทศทุกคน มะเขือเทศลงไป มะเขือเทศลงไป โอ้ย เปรี้ยวปาก มะนาวลงไป มะนาว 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 บีบลงไปเลยจ้า มะนาว บ่ใส่เปลือกมันเนาะ ย้านมันขม ตำกินเองคนเดียวแหมพี่น้องเอ้ย ตำซั่วจ้ะ มาเด้อ มาเด้อจ้า อายิโนะโมะโตะ ใส่หลายแซ่บหลายจ้ะทุกคน ใส่หลายแซ่บหลาย ยังอีก น้ำปลา น้ำปลาใส่ลงไป ปลาร้า ปลาร้า ขาดนี่อย่างนองเขาใส่ ปลาร้าผงชูรสใส่ลงไปแล้ว ใส่หมดแล้วนะ น้ำตาล น้ำตาล ต้องใส่น้ำตาลแน่จักหน่อย บ่น้อยเลย ปรุงเครื่องเสร็จแล้วทุกคน บัดนี้เฮาสิมายั่วยั่วยั่วตำบักหุ่งเนาะพี่น้องนะ โอ้ย ถ่านบ่หมั่น ถ่านบ่หมั่น เอาขี้ตมยึดไว้วะ โคเล่ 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 ป้าจะเป็นตาเผ็ดแต่แดงจนขุ่นเลย เอาบักหุ่งใส่อีกก่อนพี่น้อง เป็นตาเผ็ดครับ บักหุ่งใส่อีกก่อน น้ำปลาใส่ก่อน บักพริกจังหวัดสี่ห้าหน่วยเลยจ้ะ โอ้ย เป็นตาแซ่บครับ แต่ว่าแดงจึ้งๆ อยู่ เป็นตาเผ็ดจ้ะ เอาอันบักหุ่งใส่อีกหลายๆ ก่อน ย่านมันเผ็ด มีเท่าไหร่ใส่ลงไปหมดเลย นี่ ใส่ลงไปหมดเลยทุกคน ย่านมันเผ็ด บักพริกบ่แม่นบักพริกเจ้าของเนี่ย เฮาบ่รู้เนาะว่ามันสิเผ็ดหรือบ่เผ็ดจ้า บ่ได้เป็นคนปลูกแม่บักพริกแม่ สิมาให้ตัดสรุปทุกอย่างจังได๋ เอาปลาแดกใส่อีก รู้สึกบ่นัว บ่ส่วง ว้าย น้ำลายแตก อุ้ย เอา ยั่วแล้วก็ซิมเบิ่งบัดนี้ ซิมเบิ่งพี่น้อง แซ่บแล้ว แซ่บแล้วจ้ะ ได้การ แซ่บแล้วก็เอาแล้ว อันนี้กินผู้เดียวเลยจ้ะ เพราะว่าทุกคนไม่อยู่ ไม่มีใครอยู่ แล้วเราก็จะกินคนเดียวค่ะทุกคน กินผู้เดียว แซ่บผู้เดียวพี่น้อง มาเด้อ มา นี่ เฮ้ย อยากนำบ่ อยากนำบ่จ้า มา มากินนำกัน กินผู้เดียวนี่ล่ะ แซ่บผู้เดียว โอ้ย หอม ต้องใส่บักกอก ชอบมะกอกจ้ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วจ้า ตำซั่วยั่วๆ ไปกินกันเลยจ้ะทุกคน